เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวคอเป็นหนังนะครับคลิปนี้ผมจะมา รีแอ็คชั่น ตัวอย่างธี่หยด 2 ครับผมเป็น teaser นะฮะ30 วิ สั้นๆนะครับปล่อยมาแล้วนะฮะ หนังเรื่องนี้จะเข้า10 ตุลานะฮะ เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่ยักษ์ จะต้องเจอกับอะไร คือคงจะไม่ได้เผยแล้ว อาจจะมีแบบ ทำให้คนอยากดูอัน1 2 3ธี่หยด
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึง กูจะแดกแม่งซะยิ่งสนุกใช่
โอ้โห ลุงยักษ์ปืนซอง สั้นจริงๆว่ะ สั้นจริงๆสมก็เป็น teaser จริงๆเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็เรื่องราวน่าจะต่อจากภาคที่แล้วเลยว่ะผีมันยังไม่ตายจริงๆด้วยนะ ผีมันยังไม่ตายจริงๆแล้วมันดูเหมือนมันบอกว่ามันจะสนุกกับการ เล่นครอบครัวของลุงยักษ์เนี่ยมันต้องการจะฆ่าให้หมดนะครับ แล้วถ้าดูใน teaser เนี่ยเหมือนลุงยักษ์จะสู้กับใครบางคนด้วยนะเป็นผู้ชายนะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง โอ้โห ตื่นเต้นนะอยากดูผมว่าผมชอบเราดูแล้วกันนะครับตัวอย่างเต็มเดี๋ยวคงมาไม่เกินเดือนแหละฮะก็โอเคแค่นี้แล้วกันครับบ๊ายบายไปก่อนละ